ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านกลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับผมทอมมี่ธีรธรรมธรรมศรีขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการพ่อมดรถยนต์สัปดาห์นี้ครับในช่วงรถเขาเราขับบอกได้เลยว่าห้ามพลาดมากๆครับเพราะว่าวันนี้เราจะไม่ได้รีวิวแค่รถยนต์รุ่นเดียวแต่เราจะมาเปรียบเทียบถึงสองรุ่นด้วยกันก็จะมีของ Toyota Yaris Ativ ที่เป็นตัว Hybrid เปรียบเทียบกับตัว Honda City อี เอช อี วี ที่เป็นตัว Hybrid เหมือนกันแต่ก่อนที่เราจะไปชมในช่วงรถเขาเราขับตอนนี้แน่นอนครับประจำรายการของเราเราไปตามข่าวสารในแวดวงยานยนต์ประจำสัปดาห์นี้กันก่อนเลยครับ
กลุ่ม อีซูซุในประเทศไทย โดยมิสเตอร์ทาคาชิฮาตะ กรรมการผู้จัดการ บริษัทตรีเพชร อีซูซุเซลจำกัด และคุณณัฐโกงเกษร รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาล มุ่งมั่นเดินหน้าพัฒนาสิ่งที่ดีให้สังคมและชุมชนอย่างต่อเนื่อง ล่าสุดส่งมอบระบบน้ำดื่มสะอาดในโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตปีที่ สิบสอง แห่งที่ สี่สิบห้า ให้แก่โรงเรียนบ้านดินโส อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของนักเรียนและครูในโรงเรียน รวมถึงคนในชุมชน ตอกย้ำปรัชญาการดำเนินธุรกิจ หรือวิถีอีซูซุนั่นคือผู้ใช้สุขใจเพิ่มพูนรายได้ ช่วยให้สังคมพัฒนา
เพราะเหตุใดอีซูซุจึงเลือกโรงเรียนบ้านดินโสอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีเป็นโรงเรียนที่ สี่สิบห้า ในโครงการอีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตค่ะ
えー、このバーンディンソースクールはですね、えーまあ、すでに、まあ、井戸はあるんですけれども、えーまあ、その井戸から、えっと、水をまあ汲み上げなければいけないということで、あの周りの村にもこの水を供給してるんですけれども、なかなかその水を汲み上げる機械がですね、故障したりだとか、えー、その水を汲み上げるのに、えー、苦労、大変あの苦労されているということでですね、まあ、そういうことで今回ですね、えー、我々の、えー、井戸を、えー、新しく作らせていただいております。で、まあ、あのこの学校でですね、まあえー、この活動もですね、よんじゅうごかしょめということで、えーとまあ、タイの社会にですね、まあ、しっかり貢献していくという意味で、あのこの学校を選ばせていただきました。
ค่ะโรงเรียนบ้านดินโสนะคะอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะคะประสบปัญหาการขาดแคลนแหล่งน้ำอุปโภคและบริโภคที่สะอาดนะคะทางโรงเรียนถึงแม้จะมี บ่อน้ำสำหรับการอุปโภคนะคะ แต่สำหรับการบริโภคนั้นนะคะ ทางโรงเรียนจะต้องแบ่งใช้กับทางชาวบ้านนะคะ จากบ่อน้ำของชุมชนค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะมีปริมาณจำกัดนะคะ แล้วก็ต้องผ่านเครื่องกรองน้ำที่ชำรุดอยู่บ่อยครั้งนะคะ ซึ่งทำให้ทางโรงเรียนค่ะจะต้องจัดซื้อ น้ำดื่มเพิ่มเติมนะคะ ให้กับนักเรียนค่ะ นี่ก็เป็นเหตุผลนะคะที่ทาง อีซูซุเลือกบ้านดินโสนะคะ เป็นโรงเรียนที่ สี่สิบห้า สำหรับโครงการ อีซูซุให้น้ำเพื่อชีวิตค่ะ
มาสด้า จัดกิจกรรมเชิญสื่อมวลชน ร่วมทดลองขับ New Mazda Essential Collection ประกอบด้วยรถรุ่นยอดนิยม สาม รุ่นได้แก่ New Mazda สอง Essential New Mazda ซี เอ็กซ์ สาม Essential และ New Mazda ซี เอ็กซ์ สามสิบ Essential ที่ปรับโฉมเพิ่มรุ่นเริ่มต้นใหม่ คัดสรรฟังก์ชันที่ตอบโจทย์การใช้งานทุกไลฟ์สไตล์ วางราคาจำหน่ายใหม่ทุกโมเดลมาพร้อม สาม ทางเลือกที่ตอบโจทย์ ประกอบด้วยรุ่น Prime มอบความคุ้มสุด รุ่น Ultra มอบความสบายสุด และรุ่น Signature มอบความพร้อมสุด โดดเด่นด้วยเทคโนโลยี Skyactiv ถ่ายทอด ดี เอ็น เอ แบบฉบับรถยนต์ Mazda
Mazda Sales ประเทศไทยนะครับก็ได้เรียนเชิญผู้สื่อข่าวนะครับมาร่วมทดสอบรถ Mazda Essential Collection นะครับ Mazda Essential Collection ก็คือ Mazda ที่ความหมายของ Essential Collection ก็คือเรื่องของความสำคัญนะครับความจำเป็นแก่นแก่นแก่นแท้ของมันนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำเรามีการปรับเรื่องของ อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ใน Mazda Essential Collection สำหรับ สาม รุ่นนี้ก็มีการปรับเพื่อให้เกิดตรงกับความจำเป็นของลูกค้าที่จะใช้งานจริงๆนะครับทั้งหมดนี้เรามีการปรับ ในเรื่องของอุปกรณ์ต่างๆให้เหมาะสมกับการใช้งานจริงนะครับแล้วก็สามารถที่จะ เข้าถึงได้อย่างในราคาที่คุ้มค่าแล้วก็ สามารถจับต้องได้นะครับ
บริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เปิดตัวยนตรกรรมสไตล์สปอร์ตแบบ เอส ยู วี รุ่นใหม่ล่าสุด All New Suzuki Fronx เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดห้า ลิตร ผสานเทคโนโลยี Smart Hybrid Vehicle และแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน เสริมความปลอดภัยด้วยเทคโนโลยี Suzuki Safety Support All New Suzuki Fronx มี สาม รุ่นย่อยคือ จี แอล ราคา หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท จี แอล เอ็กซ์ ราคา เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และ จี แอล เอ็กซ์ Plus ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท
All New Suzuki Fronx ในครั้งนี้เปิดตัวในแนวคิดที่ว่า The Iconic Drive นะครับ ก็คือเราต้องการแสดงความโดดเด่นในเรื่องของสมรรถนะดีไซน์และความคุ้มค่ารวมถึงระบบความปลอดภัยที่มาพร้อมกับตัวรถในครั้งนี้อย่างครบครันนะครับ
หลังจากที่บริษัทเอเชียนฮอนด้ามอเตอร์จำกัด พร้อมด้วยบริษัทไทยฮอนด้าจำกัด และบริษัทฮอนด้าออโตโมบิลประเทศไทยจำกัด ได้เปิดตัว The Move by Honda ศูนย์สร้างประสบการณ์เสมือนจริงแห่งแรกของแบรนด์ ใจกลางกรุงเทพ ล่าสุด Honda ได้ยกระดับความน่าสนใจของงานขึ้นอีกขั้น ด้วยการอัปเดตไฮไลท์นวัตกรรมใหม่ นำโดยรถจักรยานยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด New Honda CUV e พร้อมด้วยรถยนต์ต้นแบบ Super EV Concept และ Honda Prelude Prototype ที่นำมาจัดแสดงให้ผู้เข้าชมได้สัมผัสอย่างใกล้ชิด ผู้ที่สนใจสามารถเข้าชมได้ฟรีทุกวัน ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ M Glass ชั้น G ศูนย์การค้า M Sphere บริษัทโตโยต้ามอเตอร์ประเทศไทยจำกัด รายงานสถิติการขายรถยนต์ประจำเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ยอดขายตลาดรวม สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยยี่สิบสอง คัน เพิ่มขึ้น ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับช่วงเดียวกันของปีที่ผ่านมา ตลาดรถยนต์นั่งมีปริมาณการขาย หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยหกสิบแปด คัน ลดลง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่รถยนต์เพื่อการพาณิชย์มีปริมาณการขาย สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ คัน เพิ่มขึ้น สิบสองจุดสามเปอร์เซ็นต์ และรถกระบะขนาด หนึ่ง ตันยอดขายทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเก้าสิบเก้า คัน ลดลง สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ รถยนต์ในกลุ่ม เอช อี วี มียอดขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยสามสิบ คัน เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้ว ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และมียอดขายสะสม แปด เดือนแรกถึง แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อยเก้าสิบแปด คัน คิดเป็นส่วนแบ่ง ห้าสิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของตลาด เอ็กซ์ อี วี ทั้งหมด บริษัท มิตซูบิชิ มอเตอร์ส ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับบริษัท มิตซู แอล บี เอ็ม จำกัด มอบเครื่องยนต์และระบบส่งกำลังให้แก่วิทยาลัยเทคนิคลพบุรี ในการสนับสนุนการศึกษา เพื่อพัฒนาศักยภาพเยาวชน ผ่านการเสริมสร้างประสบการณ์การเรียนรู้เชิงปฏิบัติการ และเพิ่มโอกาสในการจ้างงานและความก้าวหน้าในสายอาชีพ โดยภายในพิธีมีการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ เพื่อสนับสนุนพันธกิจทางการศึกษาของวิทยาลัย และมอบประสบการณ์การทำงานจริงให้กับนักศึกษาเตรียมความพร้อมเข้าสู่อุตสาหกรรมยานยนต์ไทยอย่างยั่งยืน
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ความทรงพลัง ท้าทายให้เรากล้า แกร่งบนเส้นทางที่ไม่เหมือนใคร พลังแกร่ง สะท้อนตัวตน
พายุผ่านไปแล้ว
Mazda บี ที ห้าสิบ ใหม่
Ford Ranger แกร่งจริงทุกคันดุดันทุกสถานการณ์ ตัวจริงพิสูจน์ได้จริง กระบะสี่ประตูยกสูงเกียร์อัตโนมัติ พิเศษเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak พลังใหม่ สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พร้อมเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดใหม่ กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force
I take the road less traveled. Yeah, I choose my battles.
New Honda H R V E H E V. Life always progresses.
ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force แรงขึ้น ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้น The Force of Future ใหม่ Isuzu D-Max สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force พลังใหม่กำหนดโลก
ออกไปพบความสุขบนเส้นทางใหม่ ทำทุกโมเมนต์ให้มีความหมายไปด้วยกัน นิยามใหม่ของความสุขในแบบคุณ Mazda ซี เอ็กซ์ ห้า ใหม่
ชีวิตมีเรื่องน่ายินดีอยู่ในสิ่งที่ไม่รู้จัก Experience the Force All New Mitsubishi X-Force H E V.
ใหม่ล่าสุด Mu X The Next Peak สองจุดสอง และ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Max Force Mu X The Next Peak กำหนดจุดสูงสุดใหม่ที่เหนือกว่า
วันนี้จะมารีวิว Toyota Yaris Ativ Hybrid และเปรียบเทียบกับ Honda City อี เอช อี วี มาดูกันว่าคันไหนตอบโจทย์การใช้งานของคุณมากกว่ากัน จุดแรกคือราคา อันนี้เราจะโฟกัสตัว Hybrid แล้วก็ตัว อี เอช อี วี เป็นหลักเลย ถ้าเป็นตัว Honda City นะครับ จะมีให้เลือกอยู่ สอง รุ่นย่อย ตัวเริ่มต้นคือตัว เอส วี ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท และตัวท็อปสุดคือตัว อาร์ เอส ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็น Toyota Yaris Ativ Hybrid ตัวเริ่มต้นตัว Premium ราคาจะอยู่ที่ เจ็ดแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท และตัวท็อปสุดคือตัว จี อาร์ Sport ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถ้าเป็นตัว Ativ Hybrid อ่ะ อันเนี้ยคือจะเป็นราคาในปี สองพันยี่สิบห้า ถ้าเป็นปี สองพันยี่สิบหก เป็นต้นไปทั้ง สอง รุ่นย่อยนี้จะเพิ่มรุ่นละ หนึ่งหมื่น บาท ถ้าคุณเน้นในเรื่องของออปชันการใช้งานอ่ะ Yaris Ativ Hybrid จะมีให้ครบมากกว่าเมื่อคุณเทียบกับตัว Honda City ออปชันหลักๆเลยนะที่แตกต่างก็อย่างเช่น Blind Spot กล้องบันทึกภาพด้านหน้าเป็นต้น แต่จริงๆ สอง ระบบเนี้ยผมว่ามันมีความสำคัญต่อการใช้งานอยู่พอสมควรนะ อย่างเช่นกล้องบันทึกภาพด้านหน้า คือเราจะไม่ต้องไปติดกล้องเพิ่มเมื่อเราซื้อรถแล้ว และเรื่อง blind spot ก็เหมือนกัน อันนี้เราน่าจะทราบกันอยู่แล้ว แต่ถ้าพูดถึงการใช้งานออปชันต่างๆ อย่างเช่น adaptive cruise control สำหรับผมอะ Honda City อะมันจะแม่นยำมากกว่าเมื่อคุณเปรียบเทียบกับตัว Yaris Ativ Hybrid คุณภาพกล้องพอๆกันไม่ได้แตกต่างกันถึงขนาดนั้น wireless charger ก็มีให้ อีกจุดหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือ ยู เอส บี Type A และ Type C ของด้านหน้าและด้านหลังตำแหน่งมันอาจจะแตกต่างกันออกไป อย่างเช่นถ้าเป็น Honda City อ่ะจะมีเฉพาะแค่ Type A อยู่ด้านหน้าและ Type C อยู่ด้านหลัง แต่ถ้าเป็นตัว Ativ Hybrid อ่ะด้านหน้าจะมีทั้ง Type A และ Type C อย่างละช่อง และด้านหลังจะมีเฉพาะแค่ Type A แต่นอกเหนือจากนั้นนะครับการใช้งานเรื่องระบบความปลอดภัยออปชันต่างๆ ก็ใกล้เคียงกันพอสมควรเลย การขับขี่ของ Honda City คันนี้นะ ผมบอกเลยว่าเป็นรถยนต์ที่ขับดีมากๆเลยนะ อันนี้ถือว่าเป็นจุดเด่นของเขา ไม่ว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์และพวงมาลัย คือไม่ว่าคุณจะขับอยู่ในเมือง หรือว่าขับอยู่บนทางด่วนนะความเร็วและการตอบสนองอ่ะผมถือว่าทำได้ดีมากๆเลย เป็นรถยนต์อีโคคาร์ที่ผมขับแล้วอ่ะไม่ได้รู้สึกว่าเป็นอีโคคาร์เลย ช่วงล่างการเกาะถนนน่ะสำหรับผมนะ Honda City จะอยู่ในเกณฑ์ระดับกลาง ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองที่ผมได้อ่ะจะได้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสามจุดห้า กิโลเมตรต่อลิตรเลย อันนี้ถือว่าเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างโอเคมากๆเลยนะ หรือถ้าจะแบบเฉลี่ยกว้างๆครับ เพราะว่าการขับขี่อ่ะตัวเลขอ่ะมันอยู่ที่การใช้งานของแต่ละท่านจริงๆ สำหรับการขับขี่ของ Toyota Yaris Ativ Hybrid ตัวนี้จะเป็นตัว Premium นะ Feeling การขับขี่โดยรวมอ่ะคือสมมุติถ้าเราเปรียบเทียบกับตัวเบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตรอ่ะคันนี้แน่นอนว่าได้เปรียบโดยการที่เป็นไฮบริด การที่เป็นไฮบริดเนี่ยมันจะช่วยในเรื่องของการออกตัวและการขับขี่ภาพโดยรวม เพราะว่ามันจะมีมอเตอร์มาคอย support อันนี้จะเป็นการขับขี่ของตัว Yaris Ativ Hybrid แต่ว่าจะเป็นตัว จี อาร์ Sport คือถ้า จี อาร์ Sport ตัวเนี้ยคือมันไม่ใช่แค่เฉพาะชุดแต่งนะในเรื่องของการขับขี่ก็จะแตกต่างกันเมื่อคุณเทียบกับตัวพรีเมียม ถ้าเราขับอยู่แบบปกติไม่ได้เร่งแซงแบบขับ kick down ต่อเนื่องแบบ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแบบลากยาวเลยอ่ะ คือตัวเลขอ่ะจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า หรือว่า ยี่สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรได้แบบสบายๆเลย แต่ถ้าเรา kick down แบบหนักๆต่อเนื่องลากยาวไปเลยอะครับ คือมันก็จะอยู่ราวๆแบบ ยี่สิบสอง หรือว่า ยี่สิบสาม กิโลเมตรต่อลิตรได้นะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดอยากจะดูการรีวิวเพิ่มเติมนะ สามารถเข้าไปได้ที่ YouTube Channel ของพ่อมดรถยนต์ได้เลยนะ แต่นอกเหนือจากรุ่นนี้ก็ยังมีรถยนต์อีกหลากหลายรุ่นมากมาย ที่คุณผู้ชมสามารถเข้าไปดูได้ และแน่นอนถ้าอยากจะติดตามข่าวสารในแวดวงยานยนต์เพิ่มเติม เข้าไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์วิซาร์ด ดอท ซี โอ ดอท ที เอช กันได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ชม เวลาของผมก็หมดลงแล้ว เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า Good Night และสวัสดีครับ